เมื่อสุดยอดศิลปะไปอยู่ในตัวละคร จะมีเรื่องไหนอีกไหมที่อาจารย์นักเขียนมังงะ love ศิลปะ จนเอามาเป็นต้นแบบใส่ในงานตัวเองขนาดนี้ แต่โจโจ้ทำได้ และถ้าใครคิดว่าตัวเองชอบงานศิลปะ มาดูกันว่าคุณจะรู้จักงานภาพอันไหนบ้าง ไล่จากภาคแรก ได้แรงบันดาลใจมาจากผลงานของอันโตนิโอ ปิกัสโซแห่งภาพประกอบแฟชั่น ทุกคนต้องจำเขาไว้เลยนะ เพราะในช่วงภาค หนึ่งถึงสาม การบึกๆเนี่ย เป็นช่วงที่อารากินำภาพวาดของเขามาเป็น inspire หลายตัวมาก และจะเอามาให้ดูเยอะเลยแหละ เพราะชอบ อ่ะ มาต่อกันที่ดิโอกับโจนาธาน ต้นแบบมีชื่อว่า Missoni Italy Campaign หนึ่งเก้าแปด ซี โดยภาพนี้เป็นแคมเปญโฆษณาสำหรับ Missoni แบรนด์เสื้อผ้าหรูของอิตาลี ในส่วนที่ได้รับ inspire มาก็คือดีไซน์ชุด ในภาค สอง รูปของซีซ่า มาจากงานภาพที่ชื่อว่า Ralph Lauren Japan Winter Campaign หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แคมเปญของห้าง Ralph Lauren ที่ญี่ปุ่น แต่ไม่ใช่ห้างธรรมดานะ เขาให้ความสำคัญกับแฟชั่นมาก โดยมี Ralph Lauren Museum จัดโชว์ศิลปะอยู่ชั้นบนสุด ยังทั้งมีจัดแฟชั่นโชว์อีกด้วย สิ่งที่ได้ ref มาก็คือดีไซน์ของหมวก ซึ่งผู้วาดก็คืออันโตนิโอ และไม่ว่าจะภาพนี้มี inspire มาจากรูปใน Antonio Girls หนึ่งเก้าแปดสอง ชื่อคุ้นๆไหมหนังสือผลงานของอันโตนิโอโดยภาพวาดเป็นผู้หญิงทั้งเล่มเลย สิ่งที่ได้ ref มาคือภาพโพกหัวและดีไซน์ของหมวก ภาพของโจเซฟมาจาก Vanity Magazine เอ็น วาย ซี หนึ่งเก้าแปดสาม เครื่องหัวคือเป๊ะ และอีกภาพของซีซ่ามาจากงานภาพ Billy Idol เอ็น วาย ซี หนึ่งเก้าแปดหก เป็นศิลปินพัง ส่วนที่เป็น ref ถ้าไม่โฟกัสดีๆ คือไม่รู้เลยอะเพราะว่ามันเป็น makeup แล้วก็การออกแบบโครงหน้าของเขา ทั้งหมดก็ยังเป็นของอันโตนิโอ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยกคลิปนี้ให้ชีเลยแล้วกัน แล้วใครอยากดูต่อกันบ้าง คอมเมนต์กันมานะ สวัสดี SIRIKUN เมื่อสุดยอดศิลปะไปอยู่ในตัวละคร ตอน สอง อาจารย์อารากิผู้เขียนมังงะที่ love งานศิลปะสุดๆ ถึงขั้น inspire เอาไปใส่ในตัวละครโจโจ้ของเขา บางตัวกลายเป็นไอคอนไปเลย ใครสาย art ถ้าพลาดนี่แย่เลยนะ และเรายังอยู่กันในภาค สอง กับรูปของโจเซฟ โดยมีต้นแบบมาจากงานภาพที่ชื่อว่า Portrait of Adele Bloch-Bauer เป็นผลงานที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ และครีมคือจิตรกรชาวออสเตรเลีย คนสร้างผลงานนี้ สิ่งที่อารากิได้เอามาเป็น ref คือลวดลายของกระโปรงและโทนของภาพ ซึ่งไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้กันปะ มาต่อกันที่บุรุษเสาหินคลาส ซึ่งหมวกกับผ้าคลุมหัวของเขาได้ต้นแบบมาจากหนึ่งในภาพจากหนังสือที่ชื่อ Both Beautiful and Damned ของนักวาดภาพประกอบแฟชั่นอย่างโทนี่ คืองานวาดเขาตรงจริตเรามากอะไหนใครมาเริ่มโจโจ้ที่ภาค สาม กันบ้าง เห็นภาพนี้คุณจำได้ไหมว่ามันคือรองเท้าของใคร เชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต้องจำได้ และใช่เป็นของท่านดิโอผู้สูงส่ง รองเท้าสุดแสนเอกลักษณ์นี้ยังได้ดีไซน์มาจากภาพนี้ หนึ่งในภาพของหนังสือ Antonio Tales from the หนึ่ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง Night อ่ะ อันโตนิโอเขากลับมาแล้ว บอกแล้วว่าเยอะจริง และอีกภาพที่มาจากหนังสือเล่มเดียวกันของเขา ลองทายดูสิว่าเขาคือใคร ลองเดาจากหน้าชุดสร้อยคอดู เฉลยเขาคืออับดุล คือเหมือนมากอะเป็นไงมีใครชอบภาคไหนเป็นพิเศษกันไหมใครอยากเห็นของภาค สี่ กันบ้าง คอมเมนต์มาเลย
สวัสดี SIRIKUN
เมื่อสุดยอดศิลปะไปอยู่ในตัวละคร ตอน สาม ถ้าทุกคนยังมองว่าลายเส้นเหล่านี้มันเข้าถึงยาก เสียใจด้วยนะทุกคนอาจพลาดแฟชั่นและศิลปะสุดเทพจากเรื่องโจโจ้ และในภาค สี่ เรามาเริ่มกันที่โลหัง ทุกคนน่าจะรู้ว่าเป็นตัวละครลูกไม่รักที่ชุดเยอะมาก เกรงว่าถ้าเอามาทั้งหมดคงจะมีสัก สาม อี พี เลยเลือกชุดนี้มา โดยต้นแบบไม่ได้มาจากภาพศิลปะ แต่มาจากแบรนด์หรูอย่าง Versace เป็น Collection Spring Summer หนึ่งเก้าเก้าสี่ โดยสิ่งที่อาจารย์ใช้เป็น ref นอกเหนือจากการออกแบบเอี้ยมกางเกง หรือเกงชั้นในลายสุดจะไอคอนของแบรนด์ ก็คือท่า pose ที่โคตรจะถอดแบบกันออกมา ถัดมาในภาค ห้า ผลงานนี้คือถุงช้อปปิ้งปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ของห้าง Bloomingdale's สำหรับคนที่มีระดับของอเมริกัน มาทายกันดีกว่าหัวที่ชมพูแบบนี้ บอสได้อยู่ในสายแล้ว ซึ่ง ref ที่ได้มาก็คือผมและปากสีดำสุดไอคอน อีกหนึ่งในศัตรูของเรื่องลีซอโต มี ref มาจากนิตยสารแฟชั่นอย่าง British Vogue โดยนางแบบมีชื่อว่า Patricia Hartman ซูเปอร์โมเดลยุค เก้าสิบ และในส่วนของ ref คงไม่ต้องบอกกันเนาะ ลายเดียวกันเป๊ะๆ ถึงดีไซน์ชุดจะไม่เหมือนแต่มีความคล้าย โปรูโปผู้บริหารองค์กรมาเฟีย ก็ยังมีแบรนด์หรูในเครือ Versace มันเป็นต้นแบบของดีไซน์เสื้อ ประเด็นคืออาจารย์เอาแบรนด์นี้มาเป็นต้นแบบหลายตัวเลยนะทำให้เกิดอีกหนึ่งจุดเล็กๆที่น่าสนใจ คือมันเป็นแบรนด์สัญชาติอิตาลี และในภาคนี้มี setting อยู่ที่อิตาลี โหนี่มันไม่ใช่การ์ตูนแล้ว ถ้ายังอยากไปต่อกับ อี พี หน้าบ้าง
สวัสดี SIRIKUN
เมื่อสุดยอดศิลปะไปอยู่ในตัวละคร ตอนจบ ถ้าพูดถึงศิลปะและแฟชั่น ทุกคนนึกถึงเรื่องอะไรสำหรับเรายกให้โจโจ้ และยังอยู่กันที่ภาค ห้า เปิดตัวด้วยพระเอกของเราโจรูโน่ได้ ref มาจากแบรนด์ Versace Spring หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งถ้าบอกว่าเป็นแบรนด์นี้แน่นอนอยู่แล้วว่า ref ที่อาจารย์ได้เอามาคือดีไซน์ของเสื้อนั่นเอง เห็นไหมแบรนด์นี้เขาเก็บหมดจริง ดีไซน์ของคุณพ่อในภาค หก อาจารย์ได้หยิบ ref มาจาก สอง ภาพของ Vogue ยู เอส ปี สองพัน โดยใช้แจ็คเก็ตจากภาพแรก ส่วนกางเกงได้มาจากภาพที่ สอง เกิดเป็นชุดของโจทาโร่ ถัดมามี สอง ตัวละครจากนิตยสารเดียวกัน Vogue Italy หนึ่งเก้าเก้าเก้า และนี่คือ สอง สาวไร้ชื่อในคุก โดยได้ดีไซน์ผมและชุดมาจากภาพนี้ ชอบภาพนี้มากอะเป็นอะไรที่โคตรจะเท่ ส่วนอีกภาพคล้ายกับเมื่อกี้ คุ้นๆกันไหมซึ่งเขาคือ ref ของ เอฟ เอฟ หัวเปลือกส้มในตำนาน สุดท้ายมาจบสวยด้วยภาพของพ่อแม่ของน้องโจลิน ซึ่งอาจารย์ก็ได้เอามาจาก Vogue Italy อีกเช่นเคย สิ่งที่ได้มาเป็น ref คือชุดของแม่และองค์ประกอบโดยรวม จะเห็นได้ว่าวิวัฒนาการต้นแบบของตัวละครช่วงแรกๆกับหลังๆเนี่ยต่างกันเลย หรือจริงๆ คลิปนี้จะต้องตั้งชื่อว่าแฟชั่นที่มาอยู่ในตัวละครกันนะ แล้วทุกคนล่ะชอบต้นแบบที่มาจากงานศิลปะ หรือแฟชั่นมากกว่ากัน
สวัสดี SIRIKUN。